มาครับเพื่อนๆวันนี้บ้านชวนชมจะพาเพื่อนๆมาดูเพชรบ้านนาทำรากตะขาบครับเพื่อนเพชรบ้านนาต้นนี้นะครับเป็นสายเก่าสายดั้งเดิมนะครับจากกิ่งแม่นะครับเพื่อนๆพอเลี้ยงมาด้วยปุ๋ยอันนี้นะครับเป็นชวนชมปลอดสารพิษนั่นเพื่อน เลี้ยงจากนะครับนี่นะครับใบกัมปูนะครับเพื่อนนี่ใบกัมปู ครับใบกัมปูแบบนี้นะนะครับเลี้ยงจากใบกัมปูนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกผมจะใช้ปุ๋ยขี้วัวในการเลี้ยงนะครับผมทำรากตะขาบไว้ตัวนี้ต้นนี้อายุอยู่ประมาณปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งแล้วก็ทำรากตะขาบได้แบบนี้เลยครับเป็น step ที่สองนะครับสวยงามครับจากกิ่งแม่นะครับเนาะจากกิ่งแม่เป็นสายดั้งเดิมนะครับใบกระดูกใบชัดเจนนะครับเนาะ ใบใหญ่กระดูกใบชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจสอนแลบนะครับเนาะนี่คือนะครับชวนชมเพชรบ้านนาสวยๆอีกต้นหนึ่งนะครับที่บ้านชวนชมอยากจะให้เพื่อนๆดูว่านี่คือชวนชมที่เป็นเพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบนะครับค่อนข้างทำยากนะครับเพื่อนๆเพชรบ้านนาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำรากตะขาบกันนะครับเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นทรงแบบนี้นะครับนี่คือเป็นทรงธรรมชาตินะครับเนาะอันนี้จากนะครับจากกิ่งแม่เดียวกันนะครับจากกิ่งแม่เดียวกันเนาะกระดูกใบเหมือนกันเดะเลยนะครับแต่ตัวนี้ทรงจะต่างกับต้นเมื่อกี้นะครับต้นเมื่อกี้จะเป็นราก ตะขาบนะครับเนาะหรือนี่นะครับตัวนี้จะเป็นรากธรรมชาติหรือ natural root นี่นะครับเนาะนี่คือบ้านชวนชมนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นทรงเนี่ยสบายนางนะครับเพื่อนเนาะรากจะทรงเป็นทรงสบายนางแบบนี้ไปนะส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสบายนางเฉียงมาทางนี้ครับมันก็จะเป็นการดีไซน์การออกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะเมนสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้เมนจะเอียงข้างนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับพอโตขึ้นเราสามารถดัดได้ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือการเลี้ยงเพชรบ้านนาและก็การทำเพชรบ้านนานะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับสนใจก็อยากได้ต้นอื่นๆก็ทักมาได้เลยนะครับทักตามอ่า อ่าตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับเนาะมาดูนะครับนี่อีกต้นมาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้จะเล็กกว่านะครับต้นนี้จะอยู่ที่ปีกับห้าเดือนนะครับปีกับห้าเดือนเนาะรากออกมาสวยมากนะครับเราเน้นรากก่อนนะครับส่วนโครงสร้างด้านบนนะครับส่วนโครงสร้างด้านบนนี่เราเราสามารถยืดสามารถแต่งได้นะครับแต่รากนี่ต้องมาก่อนนะครับเขาเรียกว่า foundation ต้องมาก่อนนี่คือวิธีการทำชวนชมที่สวนชวนชมครับจากบ้านชวนชมนะเราจะทำที่รากก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นไม้สวยๆก็เหมือนกับตึกครับเพื่อนๆตึกถ้าเกิด foundation ไม่ดีฐานรากไม่ดีนะครับเนาะมันก็จะไม่แข็งแรงไม่คงทนถาวรครับฉันใดก็ฉันนั้นครับชวนชมก็เช่นกันถ้าเกิดเราอยากให้ต้นไม้สวยโครงสร้างดีเราต้องเน้นที่รากก่อนครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับเพชรบ้านนาเราจะเน้นที่รากแบบนี้เลย นะครับ เน้นที่รากแบบนี้เลยนะครับรากสวยๆแบบนี้ครับวันนี้ไม้สองปีไม้หนึ่งปีกับห้าเดือนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับทรงเน้นลำต้นเน้นโครงสร้างรากนะครับเพื่อนเนาะรากจะเอาไว้นะครับตอนนี้อย่างละสามเราอย่างละสามนะครับเพื่อน กำลังกินเลยครับนี่คือเลี้ยงแบบปลอดสารพิษนะครับเพื่อนปลอดสารพิษยังไงครับนี่เราใช้ใบก้ามปูแห้งเลยนะเพื่อนใบก้ามปูแห้งแบบนี้เลยนะครับน้องใบก้ามปูแห้งแบบนี้เพื่อนๆหมักไว้เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันถึงแปดวันนะตัวนี้อันนี้มันอยู่ข้างบนนิดนึงนะมันเลยยังไม่ย่อยสลายครับแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างในเห็นไหมครับเพื่อนเริ่มย่อยสลายแล้วนะครับตัวนี้ เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับเนาะนี่คือเลี้ยงแบบธรรมชาติครับผมและปุ๋ยที่เราใช้ก็คือเป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกทำให้รากนะครับ ดูดซึมซับอาหารได้ดีนะครับปุ๋ยคอกผมจะใช้ปุ๋ยขี้วัวแห้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับเลี้ยงกันเนาะหรือเล็กลงมาหน่อยครับอันนี้นะอันนี้จะปีนะครับอันนี้จะปีสองเดือนนะรากออกมาสวยแบบนี้แล้วครับแต่รากยังไม่โตเท่าต้นเมื่อกี้นะแต่เพื่อนๆดูครับเราเน้นทั้งโครงสร้างเน้นเน้นทั้งเมนไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับดูเมนที่เราทิ้งไว้ด้านบนนะครับเนาะแล้วแรกรากอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับเซตนี้นะครับก็โอ้โหดูครับเพื่อนครับรากที่เราทำไว้ อันนี้นะครับใช้เวลานะครับเราตัดทำตะขาบแล้วก็รากไม่รู้ออกมาก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเท่ากันไม่เท่ากันนะแต่ต้นที่เราได้มาก็คือสวยงามและก็ฟอร์มดีนะครับแบบนี้นี่คือเพชรบ้านนานะครับวิถีของเพชรบ้านนาที่สวนชวนชมเราทำไว้นะครับเพื่อน อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ไซส์เล็กนะคุณค่าแต่เราเน้น foundation อย่างที่ผมกล่าวตอนต้นนะครับเพื่อน สวยๆแบบนี้เลยนะครับเน้น foundation หรือแม้กระทั่งต้นนั้นที่เป็นรากธรรมชาตินะครับเราเน้น foundation นะครับใบก็สวยนะครับเอานี้ออกจากกิ่งนะครับกิ่งเมนสายพันธุ์แม่เลยสายพันธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับเพื่อนเนาะใครที่สนใจก็กิ้ม <laughs> ใครที่สนใจใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมหรือเพื่อนๆที่ดูทางช่องทางไหนๆนะครับเจอทางช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่คือสวนชวนชมครับไม้ปลอดสารพิษไม้ สวยๆนะครับโอ้เพชรบ้านนาคุณคะทรงถังแก๊สตัวนั้นก็สวยงามนะครับเพื่อน สวยงามนะครับกิ่งหักนิดนึงนะครับโดน foxtail หล่นใส่ นะครับมันเพื่อนตรงนี้โอ้โหชอบมากนะครับต้นนี้ผมชอบมากเลยนะครับนะผมว่าอีกสักประมาณปีหนึ่งน้องจะสวยมากนะครับเนาะกระถางสิบแปดนี้เอาไม่อยู่แล้วครับเพื่อนๆสิบแปดนี้เอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าดูโครงสร้างใหญ่แล้วก็กินกินอาหารได้ดีครับดูใบครับผมเนาะตรงนี้ ดูใบนะครับเนาะตรงนี้อ่านะครับสวยๆแบบนี้เลย อืมกำลังกินปุ๋ยดีนะครับนี่คือไม้ปักใต้นะครับคุณกาไม้อยู่สุราษฎร์ธานีนะ โอ้โหกับฝนแบบนี้นะครับน้องยังโตได้ขนาดนี้โอ้ต้องยอมรับครับครับยอมรับใจเพชรบ้านนาสายพันธุ์นี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดจอเข้าใจครับ